สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ วันนี้ค่ะลูกค้ามาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย 68 มินบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะแหม่มจะพามาพบกับรถที่ขายดีที่สุดเลยติด top 5 ของเพชรยนต์นะคะ นั่นคือ Toyota Altis ค่ะลูกค้าเป็นเครื่อง 1.6G ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายได้นะคะขอให้เป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ 18,000 บาทค่ะ สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ตรวจสอบได้ก็ซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ รถคันนี้มีเล่มทุกคันนะคะ ลูกค้าบอกก่อนเลยเป็นรถมือเดียวเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ค่ะ ลูกค้าเป็นบอดี้สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นรถนะคะที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ และนะคะ ลูกค้ายังไม่พอค่ะเป็นสีนะคะที่ขายดีที่สุดด้วยนะคะ เพราะมีแค่สีเดียวนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขานะคะ ติดสเกิร์ตมาด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของทะเบียนค่ะ ก็จะได้เป็นทะเบียนนี้เลย 5กไก่พสำเภา1615 นะคะ จะเป็นกระจังโครเมียมค่ะ มีตราสัญลักษณ์ของโตโยต้าด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ลูกค้า ในส่วนของไฟค่ะ ไฟก็จะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะ รถคันนี้ค่ะ ลูกค้า รถเราไม่มีรอยขีดข่วนนะคะลูกค้าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของยางค่ะ ยางก็จะได้ยางเป็นยางปีใหม่ๆเลยนะคะ และแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวอักษรค่ะ ก็ยังอยู่ครบเลย VVTi นะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ลูกค้า ในส่วนกระจกค่ะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ รอบๆตัวรถนะคะ ที่จับจะเป็นโครเมียมนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ารายละเอียดนะมาบอกก่อนเลยว่ารถเราสวยทุกคันค่ะทุกคันเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักแน่นอน ใครซื้อไปนะคะมาบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ เหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะ เรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของไฟท้ายกันบ้างค่ะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟ LED ค่ะลูกค้าและมีตราสัญลักษณ์ของ 1.6G ด้วย แล้วก็ยังไม่พอค่ะ ยังได้ไฟทับทิมและไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟนี่เลยนะคะ ไฟแบบบอกเลยว่าได้ไฟสวยๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะนี่ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ สภาพใหม่เหมือนรถมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่ะมาดูลูกค้าในส่วนของภายในรถสำหรับรถ Altis กันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับภายในของเขานะคะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะลูกค้าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับคอนโซลสีครีมนะคะ ลูกค้าหรือเขาเรียกอีกอย่างเป็นสีเบจนะคะลูกค้าในส่วนของรถคันนี้นะคะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม Engine Start ได้เลยนะคะในส่วนของพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับเสียงลดเสียงได้เลยนะคะสำหรับไมล์คันนี้อยู่ที่ 180,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เรามาต่อกันเลยในส่วนของเบาะค่ะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ ได้จอ Android มาพร้อมเลยนะคะคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำค่ะ แต่กับคอนโซลสีเบจนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ภายในค่ะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ และมีที่วางแก้วให้แหม่มด้วย 2 ใบนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีที่เก็บอุปกรณ์ด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะ ที่เก็บอุปกรณ์มีพร้อมเลยนะคะ ลูกค้าและมีที่นี่เลยนะคะ วางเท้านะคะ แผ่นยางให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้าไปไหนหายห่วงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในห้องของผู้โดยสารกันบ้างค่ะเดี๋ยวมาให้ดูนิดนึงนะคะ ในส่วนของรอยแผ่นเพจนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ และน็อตของเขาทุกตัวค่ะยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูรายละเอียดค่ะ ของห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะห้องผู้โดยสารเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นสีเบจเหมือนกันเลยแต่กับคอนโซลสีดำนะคะ ลูกค้าภายในนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจเนาะเป็นเบาะหนังค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ และมีที่วางเท้าให้เราเรียบร้อยเลยผ้ายางเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ลูกค้านั่งได้มากเลยนะคะ นั่งได้สูงสุดเลย 4-5 คนนั่งไปเลยนะจ๊ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระรถคันนี้กันบ้างค่ะ เรามาดูค่ะลูกค้าที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวแผ่นรองเรามีให้นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะแหม่มยังไม่ได้ให้มาเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะยางอะไหล่ค่ะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ดอกเต็มๆเลยนะคะ ยังไม่ลงพื้นเลยนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นถุงเครื่องมือค่ะ ลูกค้าหรือแม่แรงนะคะ เราอยู่ครบเลยนะคะซีลทางมะพร้าวค่ะรอยเม็ดอาร์ตค่ะมาบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะรถเดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าที่เก็บอุปกรณ์ก็ ที่เก็บสัมภาระนี่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยขนาดน็อตทุกตัวค่ะ ยังไม่เคยไขเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า เรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ ลูกค้าแห้งสนิทเลยนะคะ น้ำมันของเขาไม่เยิ้มนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น Duo VVTi นะคะ ลูกค้าสำหรับรถยนต์นะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าใครที่ได้ไปนี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นน็อตทุกตัวค่ะ ยังไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้ารถเราไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตค่ะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้ารถเรามีประวัติทุกคันนะคะ ลูกค้าสัญลักษณ์มอก.ยังอยู่ครบนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเม็ดอาร์ตนี่ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าใครที่ได้ไปนี่มาบอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับรถคันนี้นะคะ สำหรับนะคะใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยเบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ หรือจะมาพบกับแหม่มได้ค่ะที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าสำหรับ Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2015 ขอโทษค่ะ ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ช้านะคะบอกหมดก็เลยหมดนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ามีโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ ขับรถส่งฟรีรถสไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าและยังไม่พอค่ะมีให้ตั๋วบินให้ฟรีอีก 2 ใบนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่มาซื้อกับแหม่มตั้งแต่วันนี้ถึง 12 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้ค่ะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มขอฝากช่องของแหม่มรถสวยไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ แล้วพบกับแหม่มในคลิปต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ